เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกไว้ใช้งานกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ปี สองพันสาม ครับ Toyota Altis ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย ภายในสวยสะอาดมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ธรรมดา ใช้น้ำมันล้วนครับ เดินทางไกลได้สบายเลย ช่วงล่างดีครับครับ เครื่องดี เครื่องหัวฉีด สีสันเงางามตามนี้เลย รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ราคาถูกๆ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ คันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย เล่มทะเบียนเอกสารครบครับ ภาษีไม่ขาด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่เพชรบูรณ์ครับ ท่านใดหารถสนนี่อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาสุดคุ้ม สี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Altis ปี สองพันสาม เครื่องดีเกียร์ธรรมดา น้ำมันล้วนขับทางไกลได้สบายๆเลย เล่มเอกสารครบ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ